ดูนะครับแบบฝึกหัด 8.3 นะครับเป็น งาน press ชิ้นงานนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นเครื่อง press ชิ้นงานนะครับที่เป็น pneumatic นะครับจำเป็นต้องใช้มือกดนะครับ2ด้านนะครับ แล้วก็พร้อมๆกันเพื่อให้ตัวกระบอกลมเนี่ย สามารถที่จะเคลื่อนลงมากดชิ้นงานในการ press นะครับก็ดังรูปอันนี้เป็นสวิตช์ที่ 1 เมื่อเรากด สังเกตเห็นนะครับกระบอกลมไม่ทำงานเมื่อเรากดปุ่มที่ 2 เป็นไงครับ ก็ยังไม่ทำงานจนเรากดปุ่ม 2 มือพร้อมกัน กระบอกลมถึงจะทำงานนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับก็เราจะมี คำตอบนะครับอยู่ด้วยกัน 3 คำตอบนะครับในนี้นะครับก็เรามาดูเลยนะครับ คำตอบใน 8.3a นะครับก็เขาใช้กระบอก Single Acting นะครับ ก็เรามาดูนะครับเมื่อเราใช้เป็น AND Gate นะครับ กระบอกลม Single Acting 1 ตัวนะครับประกอบกับตัวOR Gate AND Gate นะครับ1ตัวมี AND Gate 1 ตัว นะครับแล้วก็มี สวิตช์ปุ่มกด2ตัวนะครับซึ่งเป็น3/2ปกติปิดทั้งคู่เลยนะครับเมื่อเรากด1ตัวเป็นไงครับ ลมก็ปิด กดด้านขวา ก็ปิดนะครับหรือจะกดด้านซ้าย ครับกดด้านซ้ายชิ้นงานก็เป็นไงครับ ปิด นะแล้วถ้ากดพร้อมกันเป็นไงครับ กระบอกลมก็ดันสปริงนะครับสปริงก็เลื่อนกระบอกลมหลังจากเราปล่อยปุ่มนะครับสปริงก็ดันกระบอกลมกลับ ครับนี่เป็นคำตอบที่1นะครับทีนี้เรามาดูเมื่อเราใช้เป็นวาล์ว3/2นะครับบ้างนะครับ เราจะเห็นนะครับเราเปลี่ยนวาล์วตรงนี้นะครับ เป็นวาล์ว3/2 Single Acting นะครับแล้วก็ใช้เป็น L operate มีปุ่มกด2ปุ่มนะครับปุ่มที่1เป็นวาล์ว3/2 normally close ตัวที่2ก็เป็น normally close เช่นกัน เรากดปุ่มที่1สังเกตนะครับ ลมก็ยังไม่มาตรงช่องนี้เมื่อไม่มีลมปุ๊บกระบอกลมก็ยังทำงานไม่ได้นะครับหรือแม้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับลมมารอแล้วแต่ว่าไม่มีสัญญาณเปิดลม กระบอกลมก็ไม่ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเพจ จำเป็นต้องให้กระบอกลมเนี่ยยืดออกเพราะงั้นจึงใช้เป็นกระบอกลม single acting แต่ก็จะมีข้อปัญหาก็คือกระบอกลมชนิดนี้เนี่ยเวลามาใช้ในแนวดิ่งนะครับไม่ single acting ถ้าเราต้องการให้ stroke ยาวๆเนี่ยก็จะเป็นข้อจำกัดของกระบอกลม single acting ครับทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อกดปุ่มพร้อมๆกันเห็นไหมครับสัญญาณมา ลมมารอสัญญาณมาลมก็วิ่งออกนะครับดันกระบอกลมเมื่อเราปล่อยปุ่มเป็นไงครับ ไม่มีลมไม่มีลมตัดลมเพราะงั้นสปริงดันกลับ นะครับอันนี้ก็การใช้วาล์ว 3/2 ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูคำตอบที่3นะครับเมื่อเราใช้ปุ่มกดพร้อมกันกับวาล์วตรงที่เป็นลักษณะของดันกระบอกลม Single Acting ครับเราก็จะดูนะครับปุ่มที่ 1 ไม่ทำงานเพราะไม่มีลมวิ่งเข้ามาปุ่มที่ 2 ลมมารอแต่ว่าก็ปุ่มที่ 1 ยังไม่กดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรากดพร้อมๆกันเราจึงเห็นได้ว่าลมมารอ ปุ่มเรากด ปุ่มที่ 2 กดเพราะฉะนั้นลมก็วิ่งครับ ก็ไปดันให้กระบอกลม ผลักสปริงแล้วก็เคลื่อนที่ออกทีนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นนะครับกระบอกลมจะเคลื่อนที่ช้าเนื่องจากผ่านแรงสปริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะของ direct operate นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านต้องการความเร็วเนี่ยท่านใช้เป็นลักษณะของวาล์ว 3/2 ซึ่งเป็น Air Pilot ก็จะทำให้กระบอกลมเคลื่อนที่ได้เร็วมากกว่านะครับ